น่าจะใช้หางหางมันก็กระโปงอะแล้วมันต้องเป็นทุกอย่าง เนี่ยมั้ง โอเคจะเป็นคือผมนะครับ Feckter โอ๊ยเหยียบไปอะไรวะ ก็คลิปนี้ผมจะมารีวิว skill ผลตัวอืมตัวเงินตัวทองก็ตัวนั่นแหละครับ อืมก็อ่าผล อ่าผลที่ผมจะผลที่ลิ้นผ่านหมดละผลที่ผมจะมาผลที่ผมจะมาเออรีวิวในแบบของ Two Piece วันนี้ก็คือผลตัวเงินตัวทองครับ เห็นหน้าตาท้อไอ้เหี้ยเป็นกระป๋อมชัดๆเลยครับ ก็อ่าเจ้าผล อ่าตรงตัวทองจะอยู่ในระดับสีแดงแล้วผมเพิ่งรูปไปดูถ้าเกิดว่าไม่เห็นรูปแสดงว่าผมลืมขึ้นเนาะ ว่าเงินตัวทองก็ประมาณนี้อ่ะเราจะมารีวิว skill กันดีกว่าว่าแล้วไม่ได้ก่อนรีวิว skill ดูสัตว์ก่อนนะอ่ะสกัดเอ้ยสัตว์ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ค่าผลพิศาจสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบของผมประมาณนี้โอเค มาผมเราจะรีวิวกันที่ skill Z ก่อนเลย skill Z เนี่ยก็คือการแปลงร่างครับผมนะก็เป็นตัวเงินตัวทองครับก็แม่งลอยได้เลยเขีย ก็ เลือดเนี่ยจะไม่เพิ่มผมนะตีธรรมดาได้ไหมผมขอไปดูก่อน แดดได้นะไอแดดได้ ตีธรรมดาไม่ได้ผมนะ ถึกขึ้นหรือเปล่าผมลองทำเตอร์ตีก่อน โอเคครับไม่ถึกขึ้นไม่บวกเลยครับนอกจากหน้าตา ที่แม่งดูเท่ขึ้นโอเคไปต่อไปที่ skill อ่าวิ่งเร็วไหมโอเคไม่วิ่งเร็วเริ่มที่ skill X ครับผมนะอ่ามีอะไรวะ อะไรอะลูกกันแท่งเขี้ยอะไรวะเอาหางฟาดเหรอ โอเคกระโปรง <laughs> กระโปรง มาหนึ่งมาดิ ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้แล้วก็คือนี่แม่งก็เวลาตีสองแล้วมั้ง อ่าโอเค skill X ก็ถามว่าแรงไหมก็แรงใช้ได้แต่มันก็แบบตามค่าของปีศาจผมลองไปเจอกับดีโอนะมัน ผมขออนุญาต set spawn ก่อนนี่ก่อน เดี๋ยววิ่งโอเคขอ set spawn ไว้นะผมนะมันผมจะลองไปตีกับดีโอถึงมันจะ ตีไม่แรงแต่ผมอยากรู้ไงว่าติดมันติด damage อะไรอ๋อเฮ้ยมันมันใกล้ตายแล้วอ่ะสิบสิบหายแล้วกู มันตายแล้วนี่ว่า เออเออเออทุกคนหกแสนใครตีวะนะ เอาเฮ้ยแล้วมันลอยกลางอากาศอย่างเงี้ยเฮ้ย โอ้ ผมรีตัวก็ได้ว้า ต้องจบแล้ว โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน มาต่อใหม่ เดี๋ยวผมยังอยู่ เดี๋ยวผมรีวิวพวกนี้ก็ได้ถ้า อ่าแม่อะไรก็อะไรก็ขอไปผมนะ รีวิวเองครับผม ก็ มันเป็นการเออกดค้างได้แบบคือเมื่อกี้ผมกดค้างผมลองกดธรรมดาอ๋อกดค้างธรรมดาก็ได้พอกดค้างกดไม่ต้องกดค้างคือง่ายๆมันมันกดธรรมดาผม นี่เนาะก็แบบ เออก็แรงถ้าถามว่าแรงไหมมันก็แรงใช้ได้นะผม โอเคต่อไปครับผมจะเป็น skill C นะครับผมนะระบายมันเชี่ยอะไรเนี่ย มันอะไร พ่นน้ คืออะไร ก็พลังงาน เฮ้ยแต่ถามว่าแรงไหมก็แรงใช้ได้นะดูดิ damage มันขึ้นโคตรไวอะ ซี เอฟ ลงกันเนี่ยน่าจะแรงเอาเรื่องนะผม กลับไปดีโอใหม่ อ่ะเอาปิดปิด ครับทุกคนผมย้ายกลับไปดีโอใหม่ก็นึงนะ อืม กูจะมีอีกหลามเนี่ย หลบหลบมีด หลบ ปรับ เฮ้ยกูโดนอีกแล้วกูรำคาญแล้วนะโอ้ มาก็ผมผมว่ามันน่าจะจบแล้วสำหรับการ อ่ารีวิว ซี นะผมนะก็ถามว่าแรงไหม ซี ซี ก็แรงใช้ได้รีวิวแม่งโคตรไวเลยสัส <coughs> ตัว ซี เอฟ มีไหมไม่มีครับผม V ก็ไม่มีก็สำหรับเจ้าผลตัวเงินตัวทองเนี่ยก็จะมีกันอยู่ที่สาม skill ผมนะก็ skill Z เนี่ยเป็นการแปลงร่างครับผมนะ เนี่ย เรียกโคตรเท่ ส่วน skill X เนี่ยก็คือการ ก็น่าจะใช้หางหางมันก็กระโปงอะมันต้องเป็นทุกอย่าง เนี่ยมั้งใช้หางในการฟาดไว้ผมนะส่วน skill C เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าการมันปล่อยอะไรออกไปกู กูไม่รู้เนี่ยมันแหกกว่าทุกเกมเลยสัส มาก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้วันนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ตามด้วยคลิปนี้ผมไปแล้วผมตีเกมเจอกันบ๊ายบายก็ ผมตัวเฮียถ้าถ้าเกิดว่าได้มาก็ถ้าอยากเท่ก็กินไปแล้วผมแต่ถ้าเกิดว่าแบบใช้ฟาร์มก็อย่ากินดีกว่านะอืม